สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาถ่ายคลองน้ำประปาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ฝนตกน้ำประปา หลังจากฝนตกเบิ่งคลองน้ำประปาเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนมาถ่ายให้เบิ่ง อันเหลืองๆข้ามไปทางพุ้นแม่นทางด่วนเนาะค่ะเนาะ นี่อันนั้นสะพานข้ามมาทางหมู่บ้านพิบูลวัฒนา มันสิมีป้อมตำรวจอยู่ข้างหน้าเด้อค่ะเด้อ ข้างหน้าพุ้นมันสิเป็นตึกไทยเสรีเนาะค่ะเนาะ ข้างตึกไทยเสรีอยู่ฝั่งพี้ก็สิแม่นนั่นที่รถจอดกันเป็นแถวเป็นแนวอยู่หั่น คือจั่งเขามาจากสิมาพระราม 6 ทางด่วนพระราม 6 อันนี้ทางเข้าหมู่บ้านพิบูลเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนมาถ่ายอยู่เลาะน้ำประปาให้เบิ่ง อันนี้ทางเข้าหมู่บ้านพิบูลวัฒนาเนาะค่ะเนาะ สิมีสะพานลอย ป้าเดือนว่าสิขึ้นสะพานลอยไปถ่ายเบิ่ง ขึ้นบ่ได้ดอก ซั่วสิขึ้นไปฮอดเมื่อยสิเซาอีก มื้อนี้อาการบ่ค่อยดี ป้าเดือนนั่นหอบ อาการหอบกำเริบ ได้พ่นยาหลายเทื่อ มื้อนี้ป้าเดือนก็เลยบ่ขึ้นได้เนาะค่ะเนาะ ออกไปพู้นก็แม่นโรงบาลนั่นวิชัยยุทธเด้อค่ะเด้อ ออกไปพู้น ก็ติดไปทางพู้นก็แม่นกระทรวงการคลัง ป้าเดือนถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คลองน้ำประปา มื้อนี้บ่เห็นปลาบ่อนจักเม็ด บ่มีปลา บ่มีหยังเลย ปลาบ่บ่อนให้เบิ่งเลยมื้อนี้ ซุเทื่อก็สิมีเนาะค่ะเนาะ ขึ้นสูงๆพู้นก็สิแม่น คันเฮาเห็นรถไฟฟ้ามาก็สิเห็นรถไฟฟ้าแล่นอยู่ทางพู้นน่ะเนาะ สูงๆพู้นเนาะ เป็นทางด่วนเนาะค่ะเนาะ ทางด่วน รถแล่น ตอนนี้จักโมงเนาะนี่เนาะ ป้าเดือนลืมเบิ่งนาฬิกาเนาะ ป้าเดือนออกมาซื้อกับข้าว ออกมาซื้อกับข้าวของเจ้าของกินนั่นล่ะ ออกมาซื้อหน่อไม้ ซื้อหยัง ป้าเดือนสิเอาไปแกงหน่อไม้กินเนาะ ป้าเดือนก็เลยออกมาเบิ่งหน่อไม้ว่ามีบ่ พอดีก็เลยมี ป้าเดือนก็เลยสิเอาไปแกง ซื้อเห็ดนำ ซื้อเห็ดไปแกง พุ้นทางด่วนเด้อค่ะเด้อ ทางด่วนมา ยามเวลาป้าเดือนไปลพบุรี ป้าเดือนก็ไปโค้งอยู่หม่องพู้นล่ะ แล้วก็ขึ้นไปทางด่วนนี่เนาะค่ะเนาะ ก็ออกไปทางอยุธยา ทางอันนั้นได้ ไปทางบางปะหันได้ ออกเส้นนี้ล่ะ ป้าเดือนออกทางเส้นนี้ล่ะ อันนี้สะพานข้ามมาหมู่บ้านพิบูลวัฒนาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนก นกบินเนี่ย ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เดือนมาถ่ายคลองน้ำประปาให้เบิ่งอีกแล้วค่ะเนาะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน อู้ นกเบิ่งดู บินเข้าไปในใต้อันนั้นน่ะ ใต้สะพานน่ะเนาะค่ะเนาะ อันนั้นทางด่วน คนกำลังย่างอยู่น่ะ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ โอ้ อันบ่แม่นนั่นสะพานลอย ลืมเว้าผิด ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ นั่นนั่น จั่งค่อยแม่นทางด่วนเข้ามาพุ้น รถเขาอันเข้ามา เขาเปิดให้เข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ รถกำลังแล่นมาทางอันสีป้ายสีเหลืองๆ พุ้น ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ